ผมชื่อพิษณุชัยแก้วพิชัยครับ เป็นประธานที่ปรึกษาบริษัทกาแฟดอยช้าง กาแฟดอยช้างเป็นเราเราผลิตกาแฟ จาก ต้นน้ำถึงถึงถึงปลายน้ำหรือว่า จาก ไร่กาแฟจนถึงถ้วยกาแฟนะครับผลิตภัณฑ์หลักๆก็คือเรามีการผลิตกาแฟตั้งแต่กาแฟกาแฟ สารกาแฟคั่วแล้วก็ไปจนถึงการทำร้านกาแฟซึ่งเป็นร้านกาแฟในระบบแฟรนไชส์ครับ งานนี้เราถือว่าได้รับการยอมรับเพราะว่า กลุ่มลูกค้าตรงเป้าหมายครับทำให้ทำให้เราเลือกเลือกที่จะเข้ามาร่วมงานนี้เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ลูกค้าอาจจะ คนที่เข้ามาในงาน ส่วนใหญ่ก็จะมาตรงตรงเป้าหมายซึ่งจะได้ผลตอบรับ ค่อนข้างดีครับ ปีนี้เราได้ลูกค้าจากต่างประเทศ พอสมควรโดยเฉพาะใน เอ อี ซี ซึ่งซึ่งให้ความสนใจ อยู่หลายรายแล้วก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นคู่ค้าที่สามารถที่จะเป็นพันธมิตรกับเราได้ในอนาคตนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่ มองว่าเราต้องการที่จะเปิดตลาดต้องการแนะนำสินค้าหรือแนะนำบริการของตัวเองเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้มาร่วมงานครับเพราะว่าจะจะ สามารถ สื่อสารถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ตรงเป้าหมายครับ